ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐนรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับสัปดาห์นี้มีการเดินทางระยะสั้นๆเป็นระยะระยะแล้วก็บางคนก็อาจจะเดินทางไกลด้วยนะเรียกว่าเป็นช่วงของการที่ไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่กับที่นะครับมันมีการเดินทางระยะสั้นๆกระจุกกระจิกอะไรตลอดเวลาแต่ว่าบางคนนะครับเขาเรียกว่าเดินทางทิพย์นะคืออะไรคือมันถ้าปกติสมัยก่อนก็เรียกว่าจะเจอใครก็ต้องออกไปหาถูกไหมครับแต่ว่ายุคปัจจุบันนี้มันใช้โซเชียลได้เพราะฉะนั้นอาจจะมีการประชุมหรือว่าการคุยเรื่องผลประโยชน์หรือมีการติดต่ออะไรก็ตามนะครับใช้โซเชียลในการพูดคุยต่างๆนานาใช้คอมพิวเตอร์ใช้อะไรทุกอย่างนะครับก็ได้แต่ว่าคือไม่ว่างสัปดาห์นี้จะยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะครับกับภารกิจต่างๆนานาและทำได้ดีด้วยนะครับผลต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้อุปสรรคมาแต่วิธีคิดแล้วก็วิธีแก้ปัญหามันจะคมกริบมันก็จะแก้ปัญหาได้นะครับทีนี้ครับในเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับในระยะนี้คือเรื่องของงานที่มันพลิกโผนะครับอะไรที่เราคาดหวังบางทีมันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นนะครับฉะนั้นอย่าประมาทในเรื่องงานนะทำอะไรต้องรัดกุมแล้วก็ถ้าต้องเสี่ยงกับต้อง safe นะครับให้เลือก safe ไว้ก่อนนะครับ safe ในที่นี้คือเราไม่เสี่ยงนะฮะถ้าจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับเอาตัดสินใจแบบที่เรา save ความปลอดภัยเรามากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของ <coughs> ระยะนี้ คนผู้เขาเรียกว่าคนช่วยเหลือมีนะครับผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีดวงของคนที่ใกล้ชิดหรือว่าผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หัวหน้าพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องนะครับหรือว่าใครก็ได้นะจะมีคนช่วยเหลือมีผู้ใหญ่บางทีอาจจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือมาก่อนก็จะกลับมาช่วยเหลือเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและประการต่อมาครับท่านที่มีโอกาสนะครับการเดินทางไปไหนมาไหนเรื่องผลประโยชน์สำเร็จนะครับเน้นเลยนะว่ายุ่งยุ่งเข้าไว้นะครับสัปดาห์นี้ส่วนเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดในช่วงนี้มีการพูดคุยกันใกล้ชิดกันแล้วก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับช่วงนี้คุณจะไปจีบใครก็มีโอกาสที่จะเขาอาจจะส่งสัญญาณบางอย่างในทางที่ดีนะครับตอบรับแล้วกลับมาก็ได้นะครับในทางที่ดีแต่ว่าอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะแล้วก็ ถ้าจะหาคนที่โสดนะครับมีโอกาสที่เจอคนที่เกี่ยวพันกับการงานนะครับอาจจะเป็นคนในที่ทำงานอาจจะเป็นคนที่เราเคยเจอกันมาก่อนนะครับหรือว่าคนที่มีเรียกว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้วประมาณนี้นะครับเข้ามาจีบเราหรือว่าเราไปจีบเขาก็ได้นะฮะแล้วก็ต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวครับในระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็หายใจไม่เต็มอิ่มฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังการนอนพักผ่อนต้องนอนให้พอด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอาหารการกินถ้าจุกเสียดแน่นท้องไปว่าอาหารมันไม่ย่อยหรือว่าอาจจะรสจัดหรือว่าเป็นอาหารที่มัน ทานมากเกินก็ได้นะครับฉะนั้นทานเบาๆแล้วก็อย่าทานเยอะทานในสิ่งที่มีประโยชน์บ้างนะครับอะไรที่มีประโยชน์เบาๆหรือว่างดงดได้ยิ่งดีนะครับเดี๋ยวป่วยแล้วมันยุ่งนะครับมันวุ่นวายมากเลยแหละแล้วก็ประการต่อมาท่านที่อยู่ต่างประเทศนะครับในช่วงสัปดาห์นี้มีความคืบหน้าในหน้าที่การงานที่ดีขึ้นแต่ปัญหาการเงินมันจะยุ่งยุ่งหมุนหมุนเงินที่หนักขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีคนที่ คุยแล้วไม่ค่อยเข้าใจนะครับคนนี้การสั่งสัปดาห์สัปดาห์นี้นะสั่งการสั่งงานการประสานงานจะมีปัญหานะครับไม่ใครก็ใครที่งงงมึนๆแหละนะฮะหรือใครหลงลืมสักคนนะครับมันกลายเป็นว่าเรื่องงานมันอาจจะต้องแก้ปัญหาหรือว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องฉะนั้นต้องหาวิธีที่จะคุยกันให้ได้รู้เรื่องนั่นเองนะครับแล้วก็พยายามใจเย็นๆนะครับมีหลักฐานมีพยานในการพูดคุยมีเอกสารมีลายลักษณ์อักษรในการตกลงอะไรต่างๆนานามันจะเซฟได้นั่นเองนะฮะท่านที่เรียนหนังสืออยู่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีความมึนงงมากครับช่วงนี้มึนงงหลงลืมนะฮะตกหล่นผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาอะไรที่กระจุกกระจิกพอสมควรเลยแหละก็ต้องพยายามนิดนึงนะหาวิธีที่จะทำให้ ยังไงดีล่ะมันลืมนะครับจดให้มากกว่าจำแล้วก็หาคนมาติวมาเทรนได้ก็ดีนะครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับช่วงสัปดาห์นี้จะมีความสุขมากๆเป็นดวงเสริมกันและกันนะเขาอาจจะมาขอไอเดียขอความคิดเห็นอะไรจากเราแล้วก็อย่าอย่าไม่มีเวลาให้เขานะครับหรือว่าแบบพูดไปแล้วเราก็ทำอะไรของเราไปนะครับกดอะไรไปอะไรลูกมีอะไรแล้วคือง่ายๆคือมันต้อง ตามองตากันนะครับมีเวลาใส่ใจในการรับฟังนะครับจำเป็นมากๆเลยครับแล้วก็ดูแลสัตว์เลี้ยงเราด้วยมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการป่วยไม่สบายก็จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับดูว่าอาการเขาผิดปกติเรื่องอะไรบ้างในช่วงนี้สังเกตดีๆนะเดี๋ยวจะเจอนะครับหรือออกไปข้างนอกเอาออกไปข้างนอกระวังเขาหายหรือว่าเขาป่วยกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาแล้วก็เรื่องของเลขมงคลครับหนึ่งเก้าสามศูนย์ครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้าเขียวม่วงแล้วก็น้ำเงินนะครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกครับคือสีชมพูนะครับแล้วก็วันที่ดีครับมีวันพฤหัสศุกร์ครับแล้วก็วันที่ติดขัดคือวันอังคารนั่นเองนะฮะแล้วก็เรื่องของ เอ่อจะว่าไปนะท่านที่ ก็เรียกทำบุญด้วยกันนะฮะเออช่วงนี้มีโอกาสทำบุญบ้างก็ดีนะทำบุญเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับเด็กนะครับดีมากๆครับเน้นๆเลยครับเกี่ยวกับเด็กแล้วก็เกี่ยวกับคนพิการนะดีมากๆนะครับแล้วก็นะเรื่องจะว่าไปใครที่ มีความรักสักหน่อยนะครับคนโสดเนี่ยต้องระมัดระวังคนที่มีคู่เข้ามาหรือคนโสดที่คุยกับใครในช่วงนี้อาจจะคุยไม่ค่อยได้นานนะครับ ต้องต้องเตือนนะโสดมีสองแบบนะครับโสดที่เพิ่งคุยกับใครสดๆร้อนๆหรือเพิ่งเข้ามาเนี่ยนี่อันตรายไม่ค่อยดีแต่ถ้าโสดแล้วคุยกับใครมายาวนานแล้วอันนี้คุยแล้วมีความสุขมากๆนะครับ ช่วงนี้ดูเรื่องความรักกันนิดนึงนะถ้าเรามีคู่กับมีแฟนนะครับมีแฟนแล้วแหละ ก็ดูก็ใกล้ชิดกันหน่อยแล้วก็พยายามเข้าอกเข้าใจกันนิดนึงบางทีอาจจะมีเหตุให้เขาไม่เข้าใจเราหรือมีเหตุให้เขาเข้าใจผิดอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเราอาจจะห่างๆเหินๆอะไรเขาสักระยะหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับบางทีก็อยู่ด้วยกันแหละแต่ก็มัวแต่กดนู่นกดนี่นะครับฉะนั้นช่วงนี้วางโทรศัพท์แล้ว ใจใส่ใจนะครับกับคนที่เรารักหรือคนที่อยู่ในครอบครัวหรืออยู่คนในบ้านเรามากเป็นพิเศษก็จะดีนะครับนี่คือเรื่องราวที่ต้อง เจอแล้วก็ เรื่องดวงชะตาทั้งหลายนะครับโอเคไปแล้วนะครับลาไปก่อนช่วงนี้ความสุขมากๆครับแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ